Facebook สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งเผยแพร่ข้อมูลชี้แจงกรณีเดอะคริสติกเผยแพร่ข่าวพาดหัวว่าปปช.สอบกกต.ถอดถอนทั้งคณะทำผิดรัฐธรรมนูญอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการลุยเองส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันหล่อต่อโมฆะสสหลุดทั้งสภาพร้อมรายงานว่านายณัฐพรโตประยูรได้ยื่นถอดถอนกกต.ในความผิดเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมปปช.เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2567 และวันที่ 27 กันยายน 2567 ได้นำเรื่องร้องเรียนกกต.มายื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้แสวงหาข้อเท็จจริงและพิจารณาเรื่องร้องเรียนว่ากกต.ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมและให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งสสและสวในครั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เป็นไปตามที่ร้องเรียนแล้วจะทำให้กกต.ถูกถอดถอนทั้งคณะอีกทั้งได้กล่าวหาว่าไม่มีกฎหมายใดให้อำนาจกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งและการเลือกก่อนหลังจากนั้นจึงสอยผู้กระทำความผิดในภายหลังและการเลือกตั้งการเลือกครั้งที่ผ่านมากกต.ไม่เคยดำเนินคดีกับผู้สมัครที่ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามแต่อย่างใดทั้งสิ้นจึงขอเรียนชี้แจงว่าการให้สัมภาษณ์ของบุคคลดังกล่าวคลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงอันอาจทำให้สาธารณชนหลงเชื่อและเข้าใจผิดว่ากกต.ไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายอันอาจเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมนั้นปรากฏว่าปปช.ไม่เคยมีมติชี้มูลว่ากกต.ทั้งคณะกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายในเรื่องหนึ่งเรื่องใดอีกทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินยังไม่ได้ดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงหรือเรียกให้กกต.ชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องหนึ่งเรื่องใดตามที่นายณัฐพรกล่าวหากกต.ได้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามมาตรา 226 แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ภายหลังการประกาศผลการเลือกตั้งหรือการเลือกแล้วมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้สมัครรับเลือกผู้ใดกระทำการทุจริตในการเลือกตั้งหรือการเลือกหรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่นให้กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นทุกประการส่วนการดำเนินคดีกับผู้สมัครที่ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายบัญญัติหากปรากฏว่ามีผู้ร้องเรียนว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามกกต.จะทำการสืบสวนหรือไต่สวนเมื่อได้ข้อเท็จจริงเป็นที่สิ้นสุดแล้วจะส่งฟ้องศาลฎีกาเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดรวมทั้งเพิกถอนสิทธิสมัครผู้ที่ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามจำนวนมากในปัจจุบันกกต.ได้มีมติให้ดำเนินคดีกับผู้สมัครสสจำนวน56รายส่วนผู้สมัครสวสำนักงานกกต.ได้รวบรวมพยานหลักฐานเสนอให้กกต.มีมติดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดต่อไปดังนั้นการให้สัมภาษณ์ของนายณัฐพรจึงเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อในข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง